ถึงผู้ฟังทุกท่าน ผมมีข่าวที่น่าตกใจจะมาบอกทุกคน รู้ไหมครับว่ามีชาวญี่ปุ่นชนชั้นกลางกว่า 50,000 คนกำลังทยอยย้ายไปอยู่ประเทศไทยอย่างเงียบๆ ปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งนี้ แม้แต่รัฐบาลญี่ปุ่นเองก็ยังไม่ทราบเบื้องหลัง ความจริงนี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ สวัสดีครับ ผมซาโต้ เคนอิจิโร่ ทำงานด้านนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ในโตเกียวมา สามสิบ ปีแล้ว ปีนี้ผมอายุ ห้าสิบสอง ปี ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมได้ช่วยเหลือลูกค้ามากมายในการย้ายบ้านและย้ายถิ่นฐาน แต่เรื่องราวที่ผมเจอเมื่อปีที่แล้ว เป็นสิ่งที่ยิ่งคิดก็ยิ่งไม่น่าเชื่อจริงๆ สำนักงานอสังหาริมทรัพย์ของผมในโตเกียวถือว่ามีชื่อเสียงพอสมควร ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชนชั้นกลาง ส่วนมากอยากจะย้ายไปอยู่แถบชานเมืองโตเกียว หรือหาบ้านที่มีเงื่อนไขดีกว่าเดิม แต่ตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิปีที่แล้ว สถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างน่าประหลาดใจ ตอนแรกผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก มีลูกค้าแค่คนสองคนที่มาสอบถามเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย ผมคิดว่าคงเป็นเพราะต้องไปทำงานที่นั่นบ่อยๆ หรืออาจจะอยากลงทุน แต่คำถามแบบนี้ก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ ภายในหนึ่งเดือน มีคนมาถามเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยถึง สามสี่ คน และไม่ใช่แค่การลงทุนธรรมดา แต่เป็นความต้องการที่จะไปอยู่อาศัยจริงๆ พวกเขาถามว่าระบบการเช่าคอนโดในกรุงเทพเป็นอย่างไร ค่าครองชีพที่ไทยเทียบกับญี่ปุ่นแล้วเป็นแบบไหน สภาพแวดล้อมทางการศึกษาของลูกๆดีไหม ถามละเอียดมากจริงๆ สามเดือนผ่านไป สถานการณ์ยิ่งน่าตกใจมากขึ้น ลูกค้าที่มาที่สำนักงานของผมเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังพิจารณาย้ายไปอยู่ประเทศไทย และส่วนใหญ่เป็นครอบครัวชนชั้นกลางวัย สี่สิบ และ ห้าสิบ ปี เป็นครอบครัวธรรมดาที่มีงานมั่นคงและมีลูก จู่ๆทุกคนก็อยากจะย้ายฐานชีวิตไปที่ประเทศไทย ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าคือ สัดส่วนของคนที่ตัดสินใจย้ายจริงๆ ตอนแรกผมคิดว่าคงแค่ถามเล่นๆ แต่ในบรรดาคนที่มาสอบถาม เกินกว่าครึ่ง ตัดสินใจย้ายไปประเทศไทยจริงๆ เมื่อผมเห็นกับตาตัวเองว่าพวกเขาเก็บของที่ญี่ปุ่น แพ็คกระเป๋าเตรียมตัวมุ่งหน้าสู่ประเทศไทย ผมเหลือเชื่อมาก ผมทำงานอสังหามานาน ไม่เคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน ปกติเวลาพูดถึงการย้ายไปอยู่ต่างประเทศ คนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงอเมริกาหรือยุโรปใช่ไหมครับ แต่การที่คนจำนวนมาก มุ่งหน้าไปที่ประเทศไทย เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายของผมจริงๆ
ระหว่างที่ให้คำปรึกษาลูกค้า ผมรู้สึกว่าคนเหล่านี้ไม่ได้แค่กำลังมองหาสภาพแวดล้อมใหม่ๆ แต่ดูเหมือนจะมีเหตุผลบางอย่างที่เร่งด่วน แต่ส่วนใหญ่พวกเขาจะไม่ค่อยบอกเหตุผลที่แน่ชัด ว่าทำไมถึงเลือกประเทศไทย แค่บอกว่าได้ยินมาว่าเมืองไทยดีนะ ใช้ชีวิตสะดวกสบายอะไรทำนองนั้น ผมเริ่มสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยมีเสน่ห์อะไร ที่ทำให้คนญี่ปุ่นจำนวนมากอยากย้ายไปอยู่ขนาดนี้ ผมจึงตัดสินใจไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง ทำงานอสังหามา สามสิบ ปี ผมพยายามทำความเข้าใจความคิดของลูกค้ามาตลอด ครั้งนี้ก็เช่นกัน ผมรู้สึกว่าต้องไปหาคำตอบให้ได้ การเดินทางไปประเทศไทยของผมจึงเริ่มต้นขึ้น ตอนแรกตั้งใจจะไปแค่ไม่กี่วันแล้วกลับ แต่ไม่คิดเลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของผมไปโดยสิ้นเชิง ซึ่งในตอนนั้นผมไม่คาดคิดเลยแม้แต่น้อย ทันทีที่ลงจากเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ ผมก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แตกต่างเมื่อเทียบกับสนามบินฮาเนดะ ไม่ใช่แค่ขนาดที่ต่างกัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ บรรยากาศที่เปี่ยมไปด้วยพลังชีวิต มันน่าประทับใจมาก ระหว่างทางออกจากสนามบิน ผมเห็นคนญี่ปุ่นหลายคน แต่ดูไม่เหมือนนักท่องเที่ยวทั่วไป พวกเขาหิ้วกระเป๋าเดินทางหลายใบ ถือกระเป๋าใบใหญ่เหมือนกำลังย้ายบ้าน ผมนั่งรถไฟฟ้า Airport Rail Link เข้าสู่ใจกลางกรุงเทพ มองดูวิวทิวทัศน์นอกหน้าต่าง ผมก็พบกับความประหลาดใจแรก ตลอดเส้นทางจากสุวรรณภูมิเข้ากรุงเทพ ผมเห็นตึกสูงและคอนโดมิเนียมขนาดใหญ่มากมาย เป็นย่านที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ที่ไม่เคยเห็นในญี่ปุ่น และทั้งหมดเป็นอาคารที่ดูสะอาดและทันสมัย เมื่อมาถึงใจกลางเมืองกรุงเทพ ผมยิ่งทึ่งอีก เมื่อเทียบกับโตเกียวแล้ว ความเจริญของเมืองไม่แพ้กันเลย ในบางแง่มุมกลับรู้สึกว่าทันสมัยและเป็นระบบกว่าด้วยซ้ำ ระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที ก็ครอบคลุมมาก ป้ายบอกทางทั้งหมดมีทั้งภาษาไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น และจีน ทำให้ชาวต่างชาติใช้งานได้สะดวก หลังจากเก็บกระเป๋าที่โรงแรม คืนแรกผมไปเดินเล่นแถวสยามสแควร์ มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเยอะมากจริงๆ แต่เมื่อสังเกตดีๆ ก็พบว่าไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวเท่านั้น แต่มีคนญี่ปุ่นจำนวนมากที่ดูกลมกลืนเหมือนคนท้องถิ่น พวกเขาสั่งอาหารในร้านอาหารไทยอย่างคล่องแคล่ว ใช้บัตรแรบบิทขึ้นรถไฟฟ้าได้อย่างชำนาญ เมื่อเห็นภาพเหล่านี้ ผมก็รู้ได้ทันทีว่า คนเหล่านี้ปรับตัวเข้ากับชีวิตในเมืองไทยได้แล้ว
วันที่สอง ผมเริ่มสำรวจตลาดอสังหาริมทรัพย์อย่างจริงจัง ผมไปเยี่ยมสำนักงานนายหน้าหลายแห่งในย่านสุขุมวิท สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจคือ พวกเขาบอกว่ามีลูกค้าชาวญี่ปุ่นเยอะมากจริงๆ นายหน้าคนหนึ่งบอกว่าในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา ลูกค้าชาวญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นกว่า สาม เท่า และส่วนใหญ่มีวัตถุประสงค์เพื่อการอยู่อาศัยระยะยาว ผมได้เรียนรู้รายละเอียดเกี่ยวกับระบบการเช่าของกรุงเทพ ซึ่งสำหรับคนญี่ปุ่นแล้ว เป็นระบบที่มีเสน่ห์ดึงดูดใจมาก ต่างจากขั้นตอนการเช่าที่ยุ่งยากในญี่ปุ่น ระบบของไทยนั้นเรียบง่ายกว่ามาก ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ไม่ต้องจ่ายเงินกินเปล่า และค่าธรรมเนียมจิปาถะต่างๆ แค่จ่ายค่ามัดจำบวกกับค่าเช่าเดือนแรกก็เข้าอยู่ได้เลย ซึ่งช่วยลดภาระทางการเงินได้มากกว่าที่ญี่ปุ่นเยอะ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับราคาอสังหาริมทรัพย์ที่สูงลิ่วในโตเกียว ราคาในกรุงเทพถือว่าสมเหตุสมผลมาก แต่สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจที่สุดไม่ใช่ราคา หรือระบบอสังหาริมทรัพย์ แต่เป็นทัศนคติและจิตใจบริการของผู้คน พนักงานที่สำนักงานอสังหา ให้การต้อนรับและอธิบายผม ซึ่งเป็นชาวต่างชาติอย่างเป็นมิตรมาก ยังเตรียมเอกสารเพื่อให้ผมเข้าใจง่ายขึ้นด้วย ที่ญี่ปุ่น การจะหาคนที่ใจดีกับชาวต่างชาติขนาดนี้ได้ยาก แต่ที่เมืองไทยกลับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดา คืนนั้น ระหว่างทางกลับโรงแรมผมนั่งแท็กซี่ คนขับแท็กซี่พยายามพูดภาษาญี่ปุ่นกับผม แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความตั้งใจที่จะดูแลผู้โดยสารชาวต่างชาติทำให้ผมประทับใจมาก เขาบอกว่าช่วงนี้ลูกค้าชาวญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นเยอะจริงๆ และส่วนใหญ่ไม่ได้มาเที่ยว แต่มาดูบ้านดูคอนโดกัน วันที่ สาม ผมอยากเห็นภาพชีวิตจริงในเมืองไทยให้ชัดเจนขึ้น จึงไปเดินเล่นในย่านที่อยู่อาศัยทั่วไป ระหว่างที่เดินทางด้วยรถไฟฟ้า ผมรู้สึกว่าระบบขนส่งมวลชนสะดวกสบายมากจริงๆ เมื่อเทียบกับเส้นทางรถไฟใต้ดินที่ซับซ้อนในโตเกียว รถไฟฟ้าของกรุงเทพ สะดวกสำหรับชาวต่างชาติมากกว่าเยอะ
ในวันที่ สาม ที่มาถึงเมืองไทย ผมอยากจะลองพบปะกับคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ที่นี่โดยตรง หลังจากค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ก็พบว่ามีกลุ่มนัดพบพูดคุยภาษาญี่ปุ่นแถวอโศก ส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่เรียนภาษาญี่ปุ่น และคนญี่ปุ่นที่เรียนภาษาไทยมาแลกเปลี่ยนภาษากัน เมื่อไปถึงร้านกาแฟที่เป็นสถานที่นัดพบ ผมประหลาดใจมากที่มีคนเข้าร่วมมากกว่าที่คิด คนไทยและคนญี่ปุ่นมีสัดส่วนประมาณครึ่งต่อครึ่ง ทุกคนกำลังพูดคุยกันอย่างเป็นธรรมชาติ ผมนั่งลงอย่างเงียบๆและมองไปรอบๆ ทันใดนั้นผู้หญิงญี่ปุ่นที่นั่งโต๊ะข้างๆ ก็เข้ามาทักทาย เธอแนะนำตัวเองว่าชื่อทานากะมิจิโกะ ดูอายุประมาณ สี่สิบห้า ปี เป็นผู้หญิงที่ดูสง่างาม เมื่อรู้ว่าผมมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน เธอก็ทักทายอย่างดีใจ คุณมิจิโกะเล่าว่าเธอเพิ่งย้ายมาอยู่กรุงเทพกับสามีและลูกชายวัยรุ่นเมื่อ สาม เดือนก่อน ตอนแรกเป็นเพราะสามีต้องมาทำงานที่บริษัทในไทยชั่วคราว เธอเลยตามมาด้วย เดิมทีวางแผนจะอยู่แค่ประมาณ สาม เดือน แต่พอได้มาใช้ชีวิตที่เมืองไทยแล้วรู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมมาก เลยตัดสินใจอยู่ต่อ กรณีแบบครอบครัวคุณมิจิโกะที่มาเพราะเรื่องงานแล้วตัดสินใจตั้งรกราก เลยมีเยอะกว่าที่คิด เรื่องราวชีวิตในเมืองไทยที่คุณมิจิโกะเล่าให้ฟังน่าสนใจมากจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน เธอพูดถึงเรื่องนี้เยอะมาก ระบบ Delivery ที่นี่พัฒนาไปไกลกว่าที่ญี่ปุ่นอย่างไม่น่าเชื่อ นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เธอประทับใจที่สุด ไม่ว่าจะเช้ามืดหรือดึกดื่น ก็สามารถสั่งอาหารได้ตลอดเวลา และจะมาส่งภายใน สามสิบ นาที ตอนแรกเธอไม่อยากจะเชื่อเลย ระบบร้านสะดวกซื้อก็ทำให้เธอทึ่งเช่นกัน แม้จะคิดว่าร้านสะดวกซื้อของญี่ปุ่นสมบูรณ์แบบแล้ว แต่ร้านสะดวกซื้อในไทยตั้งแต่รับส่งพัสดุ จ่ายค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ไปจนถึงธุรกรรมธนาคารบางอย่างก็ทำได้ มันอัศจรรย์จริงๆ มีหลายแห่งที่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้สามารถจัดการธุระที่จำเป็นได้ตลอดเวลา ซึ่งเป็นข้อดีอย่างมาก แต่สิ่งที่เธอเน้นย้ำที่สุดคือความอบอุ่นของผู้คน ตอนมาเมืองไทยใหม่ๆ เธอพูดภาษาไทยไม่ได้เลยกังวลมาก แต่คนรอบข้างก็ช่วยเหลืออย่างใจดี ตั้งแต่นิติบุคคลของคอนโด ไปจนถึงเจ้าของร้านค้าแถวๆนั้น ทุกคนปฏิบัติต่อพวกเขาซึ่งเป็นชาวต่างชาติอย่างอบอุ่น โดยเฉพาะตอนที่พูดถึงลูกชาย สีหน้าของคุณมิจิโกะก็เปล่งประกายขึ้นมาทันที ลูกชายของเธอที่เคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในโรงเรียนที่ญี่ปุ่น พอมาย้ายมาเรียนที่โรงเรียนในไทย ก็เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย การเข้ากับเพื่อนๆก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ที่สำคัญที่สุดคือสีหน้าของเขาดูสดใสขึ้น รู้สึกว่าบรรยากาศการศึกษาของไทยมีอิสระและสร้างสรรค์กว่าที่ญี่ปุ่น ระหว่างที่คุยกับคุณมิจิโกะ ข้อสงสัยที่ผมมีมาตลอดก็เริ่มคลี่คลาย มันไม่ใช่แค่เหตุผลทางเศรษฐกิจหรือความสะดวกสบาย แต่เป็นคุณภาพชีวิตที่แตกต่างออกไป
ในระหว่างการสนทนากับคุณมิจิโกะ ผมได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตในเมืองไทย เธอเล่าว่าเทคโนโลยีดิจิตอลกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน พอมาอยู่เมืองไทย ก็พบว่าแค่มีสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวก็จัดการได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ขึ้นรถไฟฟ้า สั่งอาหาร เรียกแท็กซี่ ไปจนถึงนัดหมายโรงพยาบาล ก็ทำได้ง่ายๆ ผ่านสมาร์ทโฟน โดยเฉพาะเรื่องระบบการชำระเงิน เธอพูดถึงเรื่องนี้เยอะมาก ที่เมืองไทยแทบจะไม่ใช้เงินสดกันแล้ว ตอนแรกก็รู้สึกไม่ชิน แต่พอเคยตัวแล้วสะดวกมากจริงๆ สามารถใช้บัตรเครดิต หรือสมาร์ทโฟน สแกนจ่ายได้ทุกอย่าง แม้แต่ร้านค้ารถเข็นเล็กๆ ก็รับชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นเรื่องปกติ ซึ่งแตกต่างจากญี่ปุ่นอย่างมาก เรื่องระบบการแพทย์ก็น่าสนใจเช่นกัน ตอนที่ลูกชายของคุณมิจิโกะเป็นหวัด แล้วไปโรงพยาบาล ได้รับการรักษาที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพกว่าที่ญี่ปุ่น การนัดหมายง่าย รอไม่นาน และที่สำคัญที่สุดคือ บุคลากรทางการแพทย์ ก็ใจดีกับพวกเขาที่เป็นชาวต่างชาติมาก เรื่องสภาพแวดล้อมทางการศึกษายิ่งน่าทึ่งอีก โรงเรียนที่ลูกชายของคุณมิจิโกะเรียน มีกิจกรรมสร้างสรรค์มากมายจริง ๆ ที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นการเรียนแบบท่องจำ แต่ที่ไทยมีโอกาสในการอภิปรายและนำเสนอมากกว่า บรรยากาศที่เด็กๆสามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองได้อย่างอิสระทำให้เธอพอใจมาก แต่สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจที่สุด คือบรรยากาศของสังคมโดยรวม คุณมิจิโกะบอกว่า คนไทยเปิดรับและกระตือรือร้นกับสิ่งใหม่ๆมาก แม้จะอายุมากแล้ว ก็ยังมีคนจำนวนมากที่พร้อมจะรับความท้าทายใหม่ๆ มีบรรยากาศที่ไม่กลัวความล้มเหลว ที่ญี่ปุ่น วัฒนธรรมที่มุ่งหาความมั่นคงนั้นแข็งแรงมาก แต่ที่ไทยมีวัฒนธรรมที่มองการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในแง่บวก วันต่อมาผมได้สำรวจพื้นที่ต่างๆ ในกรุงเทพมากขึ้น ผมนั่งรถไฟฟ้าไปย่านอารีและทองหล่อ พบว่าที่เหล่านี้ไม่ใช่แค่ย่านที่อยู่อาศัย แต่ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเชิงพาณิชย์มากมาย มีร้านกาแฟ ร้านอาหาร และร้านค้าเล็กๆ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเต็มไปหมด และราคาก็สมเหตุสมผล ระหว่างที่เดินเล่นแถวทองหล่อ ผมได้เจอกับคนญี่ปุ่นอีกคน เป็นชายวัยประมาณ ห้าสิบ ปี กำลังนั่งอ่านหนังสืออย่างสบายในร้านกาแฟ ผมรวบรวมความกล้าเข้าไปทักทาย เขาแนะนำตัวเองว่าชื่อ ยามาดะโคจิ มาจากโยโกฮาม่า และอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมา แปด เดือนแล้ว เดิมทีมาทำงานที่บริษัทในไทย แต่ตอนนี้ตัดสินใจจะอยู่ระยะยาว คำพูดของคุณยามาดะทำให้ผมประหลาดใจยิ่งขึ้น เขาบอกว่าสภาพแวดล้อมการทำงานที่ไทยแตกต่างจากญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิง ที่ญี่ปุ่นพออายุมากขึ้นก็ยากที่จะลองท้าทายสิ่งใหม่ๆ แต่ที่ไทยขอแค่มีความสามารถก็ไม่ค่อยสนใจเรื่องอายุ โดยเฉพาะในสายงานสร้างสรรค์ ไทยเปิดกว้างและมีอิสระมากกว่าญี่ปุ่น คุณยามาดะยังบอกอีกว่า ทัศนคติการทำงานของคนไทยเป็นบวกมาก แม้จะเกิดปัญหาก็จะช่วยกันหาทางแก้ไขอย่างกระตือรือร้น ไม่มีการกล่าวโทษกัน แต่เป็นวัฒนธรรมที่ทุกคนร่วมมือกัน ซึ่งแตกต่างจากวัฒนธรรมที่อนุรักษ์นิยมของญี่ปุ่นอย่างมาก เกี่ยวกับเรื่องของค่าครองชีพ คุณยามาดะก็ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาก แม้ค่าเช่าในกรุงเทพจะไม่ถูกนัก แต่ก็ถูกกว่าโตเกียวมาก และค่าอาหารยิ่งต่างกันเยอะ ถ้าทานข้าวนอกบ้าน ค่าใช้จ่ายในกรุงเทพประมาณครึ่งหนึ่งของโตเกียว โดยเฉพาะอาหารสตรีทฟู้ดที่ทั้งถูกและอร่อย คุณยามาดะยังพาผมไปตลาดสดใกล้ๆ ที่นั่นผมได้สัมผัสกับน้ำใจของคนไทยอย่างแท้จริง แม้ผมจะพูดไทยไม่ได้ แต่แม่ค้าพ่อค้าก็พยายามใช้ท่าทางสื่อสารกับผมอย่างเป็นมิตร บางคนก็พยายามพูดภาษาญี่ปุ่นง่ายๆกับผม ความอบอุ่นแบบนี้ทำให้ผมประทับใจมาก
ช่วงเย็นคุณยามาดะชวนผมไปร้านอาหารที่เขาไปประจำ แม้จะคล้ายกับร้านอิซากายะ แต่ก็ไม่เหมือนกับที่ญี่ปุ่นซะทีเดียว มีทั้งอาหารไทย อาหารญี่ปุ่น และอาหารฟิวชั่น ลูกค้าก็หลากหลาย มีทั้งคนไทย คนญี่ปุ่น และคนจากชาติอื่น ๆ ที่ร้านนั้นผมได้เจอกับคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในไทยอีกหลายคน มีทั้งอาจารย์สอนภาษาญี่ปุ่นในมหาวิทยาลัย พนักงานบริษัทที่ทำงานในบริษัทไทย และคนที่เปิดร้านของตัวเอง ทุกคนมีเรื่องราวที่แตกต่างกันไป
แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ทุกคนพอใจกับชีวิตในเมืองไทยมาก ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า ระบบประกันสังคมและโรงพยาบาลเอกชนของไทยดีมาก แม้จะเป็นชาวต่างชาติก็สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่มีคุณภาพ ในราคาที่สมเหตุสมผล ที่ญี่ปุ่นการไปหาหมอแพงมาก แต่ที่ไทยภาระเบาลงเยอะ ชายอีกคนบอกว่าการคมนาคมในไทยสะดวกมากจริง ๆ รถไฟฟ้า รถเมล์ แท็กซี่ มีครบครัน และราคาก็สมเหตุสมผล ไม่เหมือนโตเกียวที่ค่าเดินทางแพงมาก ขณะที่ฟังประสบการณ์ของคนเหล่านี้ ภาพลักษณ์ของผมที่มีต่อประเทศไทยก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ตอนแรก คิดว่าเป็นแค่ประเทศกำลังพัฒนาประเทศหนึ่ง แต่จริงๆ แล้วเป็นสถานที่ที่เปี่ยมไปด้วยพลังและโอกาสมากมาย หลังจากกลับถึงโตเกียว สถานการณ์ในสำนักงานของผมเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง หลังจากข่าวที่ผมไปเมืองไทยแพร่ออกไป ภายในวันเดียวผมได้รับโทรศัพท์กว่า ห้าสิบ สาย ทั้งหมดเป็นสายที่โทรมาสอบถามเกี่ยวกับการย้ายไปอยู่ประเทศไทย ไม่ใช่แค่จากโตเกียว แต่ยังมีคนติดต่อมาจากโอซาก้า นางโงย่า หรือแม้กระทั่งฟุกุโอกะ แปดโมงเช้าของวันแรก โทรศัพท์ก็เริ่มดังไม่หยุด สวัสดีครับ ได้ยินว่าคุณซาโต้ไปดูอสังหาริมทรัพย์ที่เมืองไทยมาหรอครับ ผมอยากทราบเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมความเป็นอยู่ที่นั่น พอจะแบ่งปันประสบการณ์ได้ไหมครับ ตอนแรกผมก็ทำอะไรไม่ถูก เพราะผมเองก็เพิ่งไปอยู่เมืองไทยมาแค่ไม่กี่วัน แต่ดูเหมือนทุกคนจะมองผมว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประเทศไทยไปแล้ว โทรศัพท์ดังขึ้นสายแล้วสายเล่า ทุกคนมีปัญหาและความคาดหวังที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ความไม่พอใจกับชีวิตปัจจุบัน และต้องการค้นหาความเป็นไปได้ใหม่ พวกเขาถามว่า ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในไทยเป็นอย่างไร ค่าครองชีพเท่าไหร่ การศึกษาของลูกเป็นอย่างไรบ้าง ถามละเอียดมากจริง ๆ ที่ทำให้ผมประหลาดใจที่สุดคือ ช่วงวัยของผู้ที่โทรมาสอบถาม มีตั้งแต่วัย ยี่สิบ ไปจนถึง หกสิบ ปี หลากหลายมากจริง ๆ โดยเฉพาะครอบครัวชนชั้นกลางวัย สี่สิบ และ ห้าสิบ ปี ที่สอบถามเข้ามามากที่สุด คนเหล่านี้ไม่ใช่แค่สงสัย แต่กำลังพิจารณาเรื่องการย้ายถิ่นฐานอย่างจริงจัง เมื่อมีคนสอบถามเข้ามามากขึ้น ผมก็รู้สึกกดดันว่า ควรจะให้ข้อมูลที่ถูกต้องมากขึ้น จึงเริ่มศึกษาตลาดอสังหาริมทรัพย์ของไทยอย่างละเอียด ทั้งค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และติดต่อกับนายหน้าอสังหาในไทย ผมใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวันในการศึกษาข้อมูลต่างๆของไทย ทั้งราคาบ้าน ค่าเช่า ค่าครองชีพ ระบบการศึกษา ประกันสุขภาพ ไปจนถึงสภาพอากาศ วัฒนธรรม และระบบวีซ่าก็ศึกษาอย่างละเอียด ยิ่งศึกษาก็ยิ่งค้นพบความจริงที่น่าทึ่ง
ราคาอสังหาริมทรัพย์ในกรุงเทพสมเหตุสมผลกว่าโตเกียวมาก คอนโดสองห้องนอนใจกลางกรุงเทพ ราคาขายประมาณครึ่งหนึ่งของที่พักระดับเดียวกันในโตเกียว ระบบการเช่าของไทยเอื้อประโยชน์ต่อคนญี่ปุ่นจริงๆ ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน ขั้นตอนก็ง่ายกว่า และเจ้าของบ้านก็ค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้เช่าชาวต่างชาติ
วันหนึ่งคำพูดของลูกค้าคนหนึ่งทำให้ผมประทับใจเป็นพิเศษ คุณซาโต้ครับ ก่อนที่คุณจะไปเมืองไทย คุณเองก็มีคำถามแบบเดียวกันใช่ไหมครับ แล้วทำไมคุณถึงตัดสินใจไปดูด้วยตัวเองล่ะครับ อะไรที่ทำให้คุณมั่นใจว่าเมืองไทยควรค่าแก่การไปศึกษา คำถามนี้ทำให้ผมกลับมาทบทวนจุดยืนของตัวเอง ผมไม่ได้เป็นแค่คนให้ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ แต่กำลังมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในชีวิตของผู้คน ความรับผิดชอบนี้ทำให้ผมตัดสินใจที่จะต้องจริงจังกับเรื่องนี้มากขึ้น ดังนั้นผมจึงตัดสินใจไปเยือนประเทศไทยอีกครั้ง ครั้งนี้อยากจะไปศึกษาอย่างเป็นระบบมากขึ้น ไม่ใช่แค่อสังหาริมทรัพย์ แต่ยังรวมถึงการศึกษา การแพทย์ วัฒนธรรม และทุกด้านของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะพบกับคนญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในไทยจริงๆให้มากขึ้น เพื่อฟังประสบการณ์ของพวกเขา ผมวางแผนการสำรวจอย่างละเอียด รายชื่อบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่จะไปเยี่ยมชม โรงเรียนและโรงพยาบาลที่จะไปดู รายชื่อคนญี่ปุ่นที่จะไปสัมภาษณ์ แม้กระทั่งกิจกรรมที่จะไปลองก็ลิสต์ไว้หมด ขณะที่เตรียมตัวไปเยือนไทยครั้งที่สอง ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังอยู่ในกระแสการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ไม่ใช่แค่ลูกค้าไม่กี่คนที่สนใจประเทศไทย แต่รู้สึกเหมือนมีกระแสใหม่พัดผ่านสังคมญี่ปุ่นทั้งมวล และผมก็อยู่ใจกลางกระแสนั้น ทั้งน่าอัศจรรย์และกดดัน วันก่อนออกเดินทาง ผมได้รับโทรศัพท์สายพิเศษสายหนึ่ง เป็นคุณลุงวัย เจ็ดสิบ ปี เขาบอกว่าเห็นข่าวเกี่ยวกับกระแสคนญี่ปุ่นย้ายไปอยู่ประเทศไทย อยากจะทราบว่าเหมาะกับผู้สูงอายุหรือไม่ ที่ญี่ปุ่นผมไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว คุณลุงพูด ภรรยาผมเสียแล้ว ลูกๆก็มีชีวิตของตัวเอง ทุกวันอยู่บ้านคนเดียวเหงามาก ถ้าเมืองไทยดีอย่างที่คุณพูดจริงๆ ผมก็อยากจะไปดูบ้าง โทรศัพท์สายนี้ทำให้ผมซาบซึ้งใจมาก ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะแสวงหาความสุข ประเทศไทยอาจจะเป็นความหวังใหม่ของใครหลายๆคนจริงๆ จากวันนั้นเป็นต้นมา หก เดือนผ่านไป ในที่สุดผมก็ได้เปิดสำนักงานอสังหาริมทรัพย์เล็กๆในกรุงเทพ ตอนแรกคิดว่าจะทำงานไปไปมาๆระหว่างญี่ปุ่นกับไทย แต่เวลาที่ใช้ในเมืองไทยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงจุดหนึ่งก็มั่นใจว่าที่นี่เหมาะกับผมมากกว่า ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ไทยแตกต่างจากที่ญี่ปุ่นโดยสิ้นเชิง ความสัมพันธ์กับลูกค้าใกล้ชิดและเป็นกันเองมากขึ้น ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ซื้อขายบ้านเท่านั้น แต่เป็นความรู้สึกเหมือนได้ร่วมทุกข์ร่วมสุข ปรึกษาหารือเกี่ยวกับชีวิตและความฝันของคนคนนั้น โดยเฉพาะคนที่มาจากญี่ปุ่น เพราะมีประสบการณ์คล้ายๆกัน จึงสามารถพูดคุยกันได้อย่างลึกซึ้ง
ตลอด หก เดือนที่ผ่านมา ผมได้ช่วยเหลือครอบครัวชาวญี่ปุ่นกว่า สามสิบ ครอบครัวในการตั้งรกรากที่ไทย แต่ละครอบครัวมีเรื่องราวและความต้องการที่แตกต่างกัน ที่ทำให้ผมประทับใจที่สุดคือเด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี เพราะถูกรังแกที่ญี่ปุ่นจนต้องหยุดเรียนไปหนึ่งปี พ่อแม่จึงพาเขามาเริ่มต้นใหม่ที่ไทย ตอนนี้เขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติในกรุงเทพ ไม่ใช่แค่เรียนภาษาไทยได้ แต่ยังได้เพื่อนมากมายและกลับมามีความกระตือรือร้นในการเรียนอีกครั้ง ครอบครัวของมิจิโกะในที่สุดก็ตัดสินใจตั้งรกรากอย่างถาวรที่ไทย สามีได้รับการยอมรับในบริษัทที่ไทยและได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการแผน โชตะ ตอนนี้อยู่ม หก แล้ว กำลังเตรียมตัวสมัครเข้ามหาวิทยาลัยที่ไทย พูดภาษาไทยได้เก่งกว่าเพื่อนไทยหลายคน สิ่งที่น่าจดจำมากที่สุดคือ มิจิโกะสามารถสอบใบอนุญาตนายหน้าอสังหาริมทรัพย์เป็นภาษาไทยได้ ซึ่งเป็นการแสดงถึงความตั้งใจที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไทย ตอนนี้เธอทำงานอยู่ที่สำนักงานของผม โดยเชี่ยวชาญด้านการช่วยเหลือลูกค้าชาวญี่ปุ่น ในฐานะที่มีประสบการณ์เดียวกัน เธอจึงสามารถช่วยเหลือคนญี่ปุ่นคนอื่น ๆ ได้อย่างดี
ชุมชนชาวญี่ปุ่นก็ค่อยๆ ขยายใหญ่ขึ้น ตอนนี้มีผู้เข้าร่วมการพบปะกว่าร้อยคน เราไม่ใช่แค่แบ่งปันประสบการณ์ซึ่งกันและกัน แต่ยังจัดตั้งกลุ่มกิจกรรมต่างๆ มีทั้งชมรมเดินคา คลาสทำอาหาร คลาสเรียนภาษาไทย ไปจนถึงเวิร์กช็อปสำหรับผู้ประกอบการ คนที่เพิ่งย้ายมาใหม่สามารถหาที่พึ่งได้อย่างรวดเร็ว เวลาเดือดร้อนก็มีคนพร้อมจะยื่นมือเข้าช่วย ชุมชนแห่งนี้กลายเป็นบ้านหลังที่สองของคนญี่ปุ่นในไทยจริงๆ เรายังเริ่มร่วมมือกับชุมชนท้องถิ่นของไทย จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่น สอนภาษาญี่ปุ่นให้คนไทย เรียนรู้วัฒนธรรมดั้งเดิมของไทย ในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์ก็มาปิ้งบาร์บีคิวด้วยกัน ในช่วงตรุษจีนก็มาห่อเกี๊ยวด้วยกัน การแลกเปลี่ยนแบบนี้ทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศใกล้ชิดกันมากขึ้น ผมเองก็ปรับตัวเข้ากับชีวิตในเมืองไทยได้อย่างสมบูรณ์ ภาษาไทยของผมดีขึ้นมาก ตอนนี้สามารถสื่อสารกับลูกค้าได้อย่างคล่องแคล่ว ผมหลงรักอาหารไทยเข้าอย่างจัง โดยเฉพาะข้าวมันไก่และชาไข่มุก กลายเป็นของที่ต้องกินทุกสัปดาห์ไปแล้ว ที่สำคัญที่สุดคือ ทุกๆวันรู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวา มีพลังที่ไม่เคยรู้สึกที่ญี่ปุ่น เวลาเดินตามท้องถนนในกรุงเทพ จะสัมผัสได้ถึงชีพจรของเมืองนี้เสมอ รอยยิ้มบนใบหน้าของผู้คน ความคึกคักบนท้องถนน ทำให้ผมรู้สึกว่าการเลือกมาที่นี่ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ตอนนี้เมื่อมองย้อนกลับไป การตัดสินใจมาเมืองไทยในครั้งนั้น เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในชีวิตของผม การรับความท้าทายใหม่ๆ ในวัย ห้าสิบสอง ปี ไม่ใช่เรื่องง่าย ครอบครัวและเพื่อนๆ ก็คัดค้านมากมาย แต่การได้มาสร้างความฝันใหม่บนแผ่นดินไทยแห่งนี้ เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกขอบคุณจริงๆ ที่นี่ไม่ใช่แค่ให้ความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่สำคัญกว่านั้นทำให้ผมได้ค้นพบความหมายของชีวิตอีกครั้ง ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา รู้สึกตื่นเต้นกับวันใหม่ที่กำลังจะมาถึง ความรู้สึกแบบนี้ไม่ได้มีมานานแล้ว จากนี้ไปผมก็อยากจะช่วยเหลือคนญี่ปุ่นให้มากขึ้นในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ไทย ไม่ใช่แค่ในบทบาทของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ แต่เป็นผู้นำทางชีวิต ช่วยให้พวกเขาค้นพบความสุขที่แท้จริง และอยากจะเป็นสะพานเชื่อมมิตรภาพที่แท้จริงระหว่างไทยกับญี่ปุ่น เพื่อให้ประชาชนทั้งสองประเทศเข้าใจวัฒนธรรมของกันและกันมากขึ้น ขจัดอคติและสร้างมิตรภาพที่แท้จริง อยากจะสร้างโลกที่ประชาชนทั้งสองประเทศเข้าใจกัน และเติบโตไปด้วยกัน เร็วๆนี้ผมเริ่มเขียนบล็อก แบ่งปันเรื่องราวเล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับชีวิตในเมืองไทย หวังว่าจะทำให้คนรู้จักความงดงามของไทยมากขึ้น และหวังว่าจะช่วยคนญี่ปุ่นที่กำลังพิจารณาเรื่องการย้ายถิ่นฐาน ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และเตรียมความพร้อมทางจิตใจ ความฝันของผมคือ การเปิดศูนย์บริการครบวงจรที่ไทย ไม่ใช่แค่บริการนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ แต่ยังมีบริการสอนภาษา จัดหางาน แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเป็นต้น เพื่อให้คนญี่ปุ่นย้ายมาอยู่เมืองไทยได้ง่ายขึ้น ในขณะเดียวกัน ก็อยากจะช่วยเหลือคนไทยที่ไปทำงานหรือเรียนต่อที่ญี่ปุ่น เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนบุคลากรระหว่างสองประเทศอย่างแท้จริง ทำให้มิตรภาพไทยญี่ปุ่นไม่ใช่แค่คำพูด แต่เป็นการกระทำที่จับต้องได้ เรื่องราวของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ชาวญี่ปุ่น ที่ค้นพบกระแสการย้ายถิ่นฐานสู่ประเทศไทยของชนชั้นกลางญี่ปุ่น จบลงเพียงเท่านี้ แต่ผมเชื่อว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น จะมีผู้คนอีกมากมาย ที่ค้นพบเสน่ห์ของประเทศไทย และเลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่บนที่แห่งนี้ โปรดแสดงความคิดเห็นของท่านในช่องคอมเมนต์ หากเรื่องราวนี้เป็นที่พอใจกรุณากดไลค์และติดตาม และยินดีแบ่งปันให้เพื่อนๆที่อาจจะต้องการ เพื่อให้คนรู้จักสถานที่แห่งที่สวยงามชื่อว่าประเทศไทยมากขึ้น